ขอพรอาแปะโงกิมโคยหรือว่าเซียนแปะสามตานี้ก็คือ เทียนกัวสื่อฮกโงลี่ อ่าเทียนกัวสื่อฮกโงลี่ ขอให้ฟ้าประทานพรโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว ในการที่จะไหว้ท่านก็ให้ใช้ส้มห้าลูก น้ำชาห้าถ้วย ขนมแต้เลี่ยวหนึ่งจาน กิมหวยหนึ่งคู่ ธูปห้าดอก และพวงมาลัยพลาสติกหนึ่งคู่นะครับ โดยที่เชื่อกันว่าหากใครพกหรือว่าบูชาผ้ายันอาแปะโรงสีเนี่ย จะช่วยเสริมดวงทำการค้าการขายได้ดีปลดหนี้ปลดสิน นำพาโชคลาภเงินทองเข้ามาแล้วกันสิ่งไม่ดีออกจากตัวได้ แม้แต่เจ้าสัวระดับบิ๊กของประเทศก็ยังห้อยเหรียญของแปะโรงสีไว้กับตัวได้เลย